รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตร และพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทพวิมลญาณถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซึ่งไกลจากกิเลสตรัสรู้แล้วด้วยพระองค์เอง ขอความเจริญในธรรมจงมีกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ อย่างต่อเนื่องด้วยดีตลอดมา นับเป็นบุญนับเป็นกุศล นับเป็นความดีของผู้เกี่ยวข้องผูกพัน ที่เปิดโอกาสให้ได้มีการกระจายขยายอย่างต่อเนื่อง ผ่านสื่อทีวีวิทยุอินเทอร์เน็ต สิ่งที่พิมพ์เป็นกิจกรรมที่ทำอยู่สม่ำเสมอ ในส่วนที่กระจายขยายต่อเนื่องกับมูลนิธิศาลาพระราชทา มูลนิธิถาวรจิตตถาวโรวงมาลัย สมาคมเทิดทูนพระรัตนตรัย ชมรมรักษาและส่งเสริมพระพุทธศาสนา งานโครงการเมืองสกลนั้นเนื่องมาจากพระราชดำริ ถือเป็นเป้าหมายของการขยายกระจาย เรื่องปากท้องเรื่องการศึกษาเรื่องจิตใจ เรื่องอยู่อย่างปลอดสารพิษชีวิตดีก็ต้องต่ออายุ ด้วยสัตว์บกสัตว์น้ำมีวัวควายและช้างเป็นหลักประกัน เป็นที่สุดปลูกและรักษาป่าเป็นเป้าหมายที่สุดของการอยู่ร่วมกัน ในนามผู้รับผิดชอบ จึงต้องขอบคุณอนุโมทนาสาธุการ ไว้กับทุกภาคส่วนที่ส่งเสริมสนับสนุน รายการนี้นั้นดีงามมาตลอดรอดฟัง จึงทำให้มีวันนี้ยังอยู่และอยู่ได้คงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลาย บนเป้าหมายเดียวกัน ตามพุทธประสงค์ที่มีไว้ ว่าอัฏฐายะจงอยู่เพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ หิตายะจงอยู่เพื่อการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สุขายะจงอยู่เพื่อสร้างความสุขร่วมกันให้เกิดขึ้น โลกานุกัมปายะ อะไรที่เป็นไปเพื่อการอนุเคราะห์ชาวโลก นั้นเป็นจุดประสงค์ที่พุทธประสงค์มีไว้ เราท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกหมู่เหล่า ตระหนักดีในเรื่องเหล่านี้ จึงร่วมแรงร่วมใจกันอย่างสม่ำเสมอ ทุกวัน ภารกิจเช้าสายบ่ายเย็นกลางวันและกลางคืน พิเศษสุดเสริมให้ทุกวันอังคารต้นเดือน ทุกวันอาทิตย์ที่หนึ่งและที่สามของเดือน และยังเสริมธุดงควัตรป่าช้าเป็นหลัก ทุกสองเดือน เว้นเข้าพรรษาทุกเดือน เป็นกิจที่ตั้งต่อเนื่องกับหมู่คณะ เป็นบารมีเสริมเป็นความดีต้องเติม อย่างไม่หยุดไม่หย่อนเพราะ เราท่านทั้งหลายเป็นผู้มีโอกาสแล้ว อาศัยความเป็นมนุษย์ มีเวลาสถานที่ก็ให้ สิ่งแวดล้อมก็เป็นใจ จึงพยายามมีส่วนส่งเสริมสนับสนุน เชิญชวนสาธุชนคนดีทั้งหลาย ไม่หยุดความตั้งใจ และตั้งใจและต้องรักษา เสริมสร้างความตั้งใจอันดีงามของตนของตน ตามคันลองที่ปรารภแล้ว สามร้อยหกสิบห้าวัน มีภารกิจผูกพันมิได้ขาดตอน ถือว่ามนุษย์อย่างเราต้องเป็นมนุษย์ที่ต้องมีงานมีการ เป็นผู้มีภาระผูกพันอย่างต่อเนื่องกันไว้ เพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียว เมื่อเราไม่ได้อยู่คนเดียว เราก็ต้องมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกันอยู่ งานน้อยงานใหญ่งานใกล้งานไกล งานเกิดงานตายงานแต่งงาน และงานอื่นใดเราก็เชิญชวนร่วมกิจกรรมกัน เป็นที่สุดของที่สุดก็เชิญชวนร่วมฟังอ่านฟังธรรม ทุกวันเป็นพิเศษทำวัดสวดมนต์ โดยเฉพาะเย็นวันศุกร์เชิญชวนหมู่คณะไว้ ให้ร่วมทำวัดสวดมนต์เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน เพื่อความดีงามแห่งตนของตน จึงเชิญชวนหมู่คณะทำวัดสวดมนต์พิเศษไว้ ทุกเย็นวันศุกร์นั่นเป็นกิจอันกุศล ได้รับความร่วมแรงร่วมใจร่วมมือทุกหมู่เหล่า ให้สาธุชนมาร่วมทำวัดสวดมนต์ ผลคาดว่าจะมีและผลคาดว่าจะดี เพราะได้ทำเหตุอันดีแล้ว ลดความหนักเป็นเบา ลดความยากเป็นง่ายลง ลดอะไรที่มันไม่ดีไม่งามให้หนักเป็นเบา เบาและหมดไปเพราะใช้ความดีเป็นหลักประกัน มาพรรณนาคุณแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ร่วมกัน เป็นจุดนัดพบเป็นที่สุดแล้ว เราก็ฟังอ่านฟังธรรมตามกิจกรรมที่มีอยู่ทุกวัน ถือเป็นความดีงามต่อเนื่องกันไว้ จึงเปิดโอกาสให้กับทุกภาคส่วน ได้เป็นส่วนหนึ่งแห่งความดีร่วมกัน บนกิจกรรมที่เป็นบุญกุศล บนกิจกรรมที่เป็นศีลเป็นธรรม บนกิจกรรมที่รู้รับผิดชอบต่อเนื่องกันไว้ เราทั้งหลายผู้มีโอกาส ย้ำกับตัวเองว่า สถานที่ก็ให้ สิ่งแวดล้อมก็เป็นใจ คำสั่งสอนพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ข้อปฏิบัติของเราก็มีอยู่อย่าง เราทั้งหลาย ถือเอาว่าวันโกนวันพระ วันพระวันโกนเป็นหลักยืนพื้นไว้ วันอื่นใดก็วันหยุดเช่นวันอาทิตย์ วันอังคาร วันคล้ายวันเกิดแห่งตนของตน เราก็มาระลึกรู้ในวันสำคัญ ที่พุทธานุญาตไว้ให้เราได้อยู่ร่วมกัน มีจิตกุศลร่วมกัน แม้ที่สุดวันสากลที่ถูกไว้ วันหยุดเราก็มีเวลาฟังเทศน์ฟังธรรม ร่วมกิจกรรมตามข้อปฏิบัติที่ศาลาพระสถา ต่อเนื่องกันอย่างนี้ คงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลาย สามร้อยหกสิบห้าวัน ก็ยังอยู่เหมือนเดิม นี่คือเป้าหมายของการเดินทาง ย้ำกับผู้เกี่ยวข้องผูกพันเสมอ เรามีกิจกรรมร่วมกัน สร้างมรรคสร้างผล สร้างบุญสร้างกุศลให้ปรากฏที่จิตที่ใจของเราทุกวัน เราจึงมีงานผูกพันกันอยู่ เชื่อว่าทุกหมู่เหล่าได้ให้โอกาส และมีโอกาสร่วมกิจกรรมดังที่ว่ามาแล้ว เป็นแนวทางแห่งการเสริมส่งความดีงามแห่งตนของตน เสริมส่งความดีงามในสังคมเป็นที่สุดของที่สุด จุดเด่นของเราก็ถือหลัก เพื่อชาติ ศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นที่สุดของที่สุดแห่งชีวิตจิตใจของเราแต่ละวัน เราจึงมาร่วมแรงร่วมใจกัน กอบด้วยกายกรรมอันเต็มไปด้วยความปรารถนาดี วจีกรรมเต็มไปด้วยความปรารถนาดี และมโนกรรมเต็มไปด้วยความตั้งใจไว้ดีแล้ว จึงมาร่วมแนวข้อปฏิบัติบนจุดนัดพบ ที่ศาลาพระราชทานอย่างนี้ตามวันวาระเวลา ที่เราควรให้โอกาสกับตนเอง มีเวลาสำรวจตรวจสอบ ในรอบวัน ก็ย้ำกับตัวเองว่า หกโมงเช้าถึงสี่โมงเช้าต้องมีกิจกรรมอะไร เป็นหลักเป็นฐานเป็นงานเป็นการของเราทุกๆวัน สี่โมงเช้าถึงบ่ายสองโมง เราต้องมีกิจกรรมเป็นหลักเป็นฐานเป็นงานเป็นการของเราทุกวัน บ่ายสองโมงถึงหกโมงเย็น นี่คืองานที่เราต้องมีเป็นหลักเป็นสามจังหวะ หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม สี่ทุ่มถึงตีสอง ตีสองถึงหกโมงเช้า เราก็มีภารกิจผูกกันอย่างนั้น เพื่อเป็นที่ตั้งแห่งความดีงามของเราทุกคน การที่ผูกด้วยเวลา ก็ทำให้เราดูเหมือนว่าบังคับตัวเอง ไม่ชะล่าใจ ย้ำเตือนตัวเองว่า วันโกนเราต้องมีไว้ วันพระเราต้องเตือนกันไว้ ให้เรามีเวลาหยุดทำความเข้าใจ ว่ารอบวันเรามีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน รอบสัปดาห์เรามีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เดือนทั้งเดือนเรามีอะไรเป็นหลักประกัน หรือว่ากินแล้วตายเกิดแล้วตาย มีลักษณะแห่งโลกวิสัยจนไม่รู้รับผิดชอบ เราก็มาตรวจสอบตนของตน ทุกรูปทุกนามก็มาตามดูตามรู้ตามสังเกตพฤติกรรมของเราอย่างไม่หยุดไม่หย่อน นี่คือเป้าหมายของการเดินทางอย่างมีจุดยืน เราเดินทางอย่างมีเป้าหมายเป็นที่สุด ว่าเราต้องมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ว่าเราต้องมีอะไรเป็นหลักประกัน ต่อการเดินทางของรอบวัน รอบสัปดาห์ รอบเดือน และรอบปี ต้องมีอะไรพิเศษเป็นความดีที่ปรากฏในหัวใจ เพราะรู้ว่าเรานั้นเป็นผู้มีโอกาสแล้ว สถานที่เราก็ให้ โอกาสเราก็มี สิ่งแวดล้อมเราก็ดี คำสั่งสอนพระพุทธเจ้าตรัสไว้ให้เราทั้งหลาย อยู่กันด้วยความไม่ประมาท เตือนเจ้าของสอนเจ้าของทุกวัน ถ้าเราต้องตายนะวันนี้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ถ้าเราต้องอยู่ไป เรามีอะไรเป็นหลักประกัน ถ้าแม้เราต้องตายเกิดมาใหม่ เรามีอะไรเป็นเครื่องหนุนเครื่องส่ง เรามีอะไรเป็นหลักประกันของการตายเกิด เป็นที่สุดหากเราต้องอยู่เป็นเป้าหมายที่สำคัญอย่างยิ่ง เราต้องใช้ชีวิตอย่างมีจุดนัดพบ ไม่ปล่อยปละละเลย อย่างไม่มีอะไรเป็นความสำคัญ ต้องเห็นความสำคัญในรอบชั่วโมง ในรอบวัน ในรอบสัปดาห์ ในรอบเดือน เราทั้งหลายจึงรวมกันได้นั่นหนึ่งคือวันโกนวันพระ นั่นสองคือวันคล้ายวันเกิด นั่นสามคือวันหยุดสากลวันอาทิตย์ เป็นกิจกุศลเราต้องตั้งใจกันไว้ ให้ตนของตนมีโอกาสเสริมสร้างบารมี ส่งเสริมความดีแห่งตนของตนอย่างต่อเนื่อง เพื่อว่าเราอยู่ก็จะดีขึ้น อยู่ต่อไปก็จะดีขึ้น ต่อให้ต้องตายเกิดมาใหม่ก็ต้องดีกว่าเดิม นี่เป็นจุดเสริมความดีงามของเราทุกหมู่เหล่า บนแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติ ย้ำเตือนย้ำคิดย้ำทำว่าเราอย่าเผลอนะ เพราะทุกอย่างมีความเป็นไปได้หมด เรียกว่าเปลี่ยนแปลงหน้ามือเป็นหลังมือ ถ้าเราไม่ระวังไม่ตั้งใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีความเป็นไปได้ ยิ่งรู้ว่าเวลาเท่ากัน แต่ความไม่แน่นอนมันก็มีอยู่ต่างกัน บางคนรอบสัปดาห์ไม่มีอะไรเป็นผลงานเลย ต่อให้เดือนก็ไม่มีอะไรเป็นผลงานเลย ต่อให้ปีก็ไม่มีอะไรเป็นผลงานเลย เราอยู่ด้วยหลักประกันต้องมีผลงาน เป็นชิ้นเป็นอัน เราต้องทำอะไรมีจุดนัดพบ มีจุดที่จะสยบลงได้ เป็นบ่อเกิดแห่งความดีงามแห่งเราทั้งหลาย จึงมีเป้าหมายไว้ชัดเจน วันพระหนึ่ง วันจันทร์หนึ่ง วันพุธหนึ่ง วันศุกร์หนึ่ง วันอังคารหนึ่ง และวันอาทิตย์หนึ่ง มีความชัดเจนในวันเวลาที่ถูกล็อกไว้ ไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ต้องบอกให้วันสำคัญเกิดขึ้นกับเราอย่างสม่ำเสมอ ในรอบวันต้องบอกตัวเอง ต้องมีพิเศษ วันพระ วันโกน วันอังคาร วันอาทิตย์ ต่อที่สุดจันทร์พุธศุกร์ ก็เสริมความตั้งใจให้เพิ่มขึ้น ไม่ตามใจเจ้าของ ไม่สนองตอบความความรู้สึกต้องการของตนอยู่ร่ำไป ต้องย้ำว่าเราต้องมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ต้องทำให้แตกต่างจากวันธรรมดาทั่วๆไป เราก็จะมีหลักมีจุดหมายปลายทางของการเดินทาง มีระยะทางที่แน่นอน ย้ำชัดเจน ในกิจกรรมที่ต้องผูกไว้ วันพระ วันคล้ายวันเกิด วันหยุดสากลวันอาทิตย์ เสริมนิดเติมหน่อย วันจันทร์วันพุธวันศุกร์ เพื่อเรามีกิจวัตรปฏิบัติต่อเนื่องกันไว้ เราก็จะผูกด้วยบุญกุศล เราก็จะผูกด้วยความดีงามแห่งกันและกัน เราถึงบอกว่าต้องมีนัด ถ้าไม่มีนัด เหมือนไม่มีกรอบ เราต้องมีนัด ถ้าเราไม่มีนัด เหมือนเราไม่มีกรอบ ธรรมชาติต้องมีตัวยึด ขออนุญาตเสื้อผ้าเราต้องยึด ทุกส่วนต้องยึด หัวใจเราต้องมีตัวยึดตัวผูกตัวนัด มีกิจกรรมที่ตกลงกันไว้ ในรอบวันต้องมี ในรอบสัปดาห์ต้องมี ในรอบเดือนต้องมี ปีทั้งปีต้องมีงานเป็นชิ้นโบแดง ต้องย้ำจุดนี้ในการเดินทางของชีวิต ทำอย่างนั้นเราก็จะปล่อยปละละเลย โดยบอกว่าเราไม่มีอะไรเป็นหลักประกัน น้ำที่ยังขังเป็นบ่อเป็นหนองเป็นคูเป็นคลอง เพราะมีกรอบมีขอบมีความชัดเจน กั้นคูนาน้ำก็อยู่ กั้นเป็นสระเป็นบ่อน้ำก็อยู่ มนุษย์อย่างเราต้องมีกรอบมีกติกา คงไม่ปล่อยตามใจเจ้าของ มันคงไม่สนองต่อความ ความรู้สึกของตนของตนอยู่ร่ำไป อาจจะเป็นความแข็งแรงต้องสวนทางต่อความคิด สวนทางสวนทางต่อความรู้สึกนึกคิด เราจะกลายเป็นคนแข็งแรงได้ ธรรมชาติสอนให้เราฉลาด ปลาที่มันว่ายสวนทางน้ำ มันก็มีความแกร่งความแข็งเป็นที่สุด ธรรมชาติแห่งเราทั้งหลาย จะมีความแข็งแรงตรงที่มันวัด วัดด้วยเสียง วัดด้วยรูป วัดด้วยการรับรู้สัมผัส วัดด้วยกิจกรรมที่เราทำร่วมกัน ว่าเราแน่เรานิ่งเราได้หลักได้เกณฑ์ ก็วัดโดยการทดสอบ ด้วยกิจกรรมที่ถูกกำหนดไว้ ว่าเรามีความชัดเจนนะ ในเวลาที่ผูกกันไว้ ว่าวันพระวันโกน วันอังคารวันคล้ายวันเกิด วันอาทิตย์วันหยุดเป็นที่สุดเสริมสักนิด จันทร์พุธศุกร์ก็เติมให้ มีหลักมีเกณฑ์มากขึ้น จะได้บอกว่าเรานั้น รอบสัปดาห์มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน รอบเดือนมีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน รอบปีมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทั้งปี ถ้ากรณีนั้น อยู่เราก็จะดีขึ้น อยู่ต่อไปเราก็จะดีขึ้น ต่อให้ต้องตายเกิดมาใหม่เราก็ดีกว่าเดิม เพราะเรามีจุดนัดพบเป็นที่สุดของที่สุดแห่งกิจกรรม เราทั้งหลายผู้มีเป้าหมาย ต้องมีหลักธรรมเป็นตัวยึด หนึ่งนั้นต้องมีสัจจะ สองนั้นต้องมีขยัน สามนั้นต้องมีความอดทน เป็นที่สุดต้องข่มต้องฝืนต้องต้าน ทำในใจของเราก็จะมีหลักประกัน เส้นทางของชีวิต ไม่เคยจะเรียบง่าย ไม่เคยจะสะดวกสบายซื้อเมื่อไหร่ ต้องขรุขระเหมือนกับหน้ากลอง กลองที่มันดังเพราะมีอุปกรณ์ติดให้เสริมให้ กลองถึงตีดัง ถ้าลำพังหน้ากลองเฉยๆมันก็ไม่ดังไม่คมไม่ชัด แต่ถ้ามีอะไรเป็นอุปกรณ์ติดยึดพิเศษเช่นข้าวเหนียวติดยึด หน้ากลอง ความ แกร่งความแข็งความตึง ก็จะมีความชัดเจนในเสียง มนุษย์ของเราต้องมีตัวยึด ยึดไว้ด้วยความดียึดไว้ด้วยบุญกุศล ยึดไว้ด้วยกิจกรรมที่เป็นบุญกุศลเป็นความดีของพวกเราทุกคน ไม่ได้หมายความว่าทางผิดเรายึดดีเราผูกดี เราหวังในความดีที่จะมีผล นั้นเป็นจุดที่เราต้องการ ในการเดินทางของเราทุกวัน เราจะต้องเดินอย่างมีจุดนัดพบ เราพบกันตรงไหน เราเจอกันอย่างไร เราต้องมีวันนัด ถ้าเราไม่มีวันนัด เราก็ไม่มีจุดจบ เรามีจุดจบเพราะเรามีวันนัด และเรามีจุดนัดพบเป็นที่สุด เราต้องตั้งใจ เจตนาหั่งกัมมังวดามิ พระพุทธเจ้าของเราตรัสในเรื่องเจตนาเป็นที่ตั้งของเหตุของผล เจตนาเป็นที่ตั้งแห่งความดีงามของเราแต่ละคน ต้องเหตุของผล เจตนาเป็นที่ตั้งแห่งความดีงามของเราแต่ละคน ต้องมีความตั้งใจ ว่าตั้งใจอย่างนี้ วันโกนหนึ่งวันพระหนึ่ง วันคล้ายวันเกิดหนึ่ง วันอาทิตย์หนึ่งต้องเป็นวันพิเศษให้กับตัวเอง เพิ่มสักนิดเสริมสักนิดเติมสักหน่อยอย่างต่อเนื่องกันไว้ ให้เวลาของวันนั้นๆได้มีความหมายมากขึ้น เราคงไม่ปล่อยเลยตามเลย เราคงไม่เมินเฉยต่อความสำคัญต่อวันเวลาแห่งความดีงาม เราต้องมีกิจกรรม เรามีข้อปฏิบัติต้องนัดพบ ว่าหนึ่งต้องนั้นสองต้องนี้สามต้องนั้น เรามีนัดกันไว้ เช่นนัดอาทิตย์ที่หนึ่งและที่สามของเดือนฟังอัดฟังธรรม อังคารต้นเดือนก็นัด เลี้ยงภัตตาหารเพลสิบรูปเป็นเป้าหมายที่นัดไว้ แม้อื่นใด ป่าช้า เรากันนัดกันทุกสองเดือน พรรษาเรานัดกันทุกเดือนเข้าพรรษานัดกันทุกเดือน ก็มีตารางเวลานัดไว้ ให้โอกาสกับตนเองมีนัด เป็นความผูกมัดด้วยความดี เราไม่ปล่อยตัวเองตามเลย เมินเฉย มีกฎมีระเบียบของตัวเอง เดินทางอย่างมีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบปฏิบัติ เพราะเราเชื่อมั่นในกฎสามกฎ กฎหนึ่งคือกฎแห่งกรรม กฎสองคือกฎหมายบ้านเมือง และกฎสามคือกฎเทวดา ถ้าเรามีกฎมีกติกาในหัวใจ ทางเดินเราก็จะเรียบง่าย เป้าหมายก็จะทิ้งที่สุดดังเป้าหมาย เพราะเรามีขอบมีเขต เรามีเหตุมีผลในหัวใจ เป็นที่สุดเรามีจุดนัดพบเป็นเป้าหมาย เช่น เราตั้งใจกันไว้ ว่าเราจะทำทานอย่างต่อเนื่อง เราจะรักษาศีลอย่างต่อเนื่อง เราจะภาวนาอย่างต่อเนื่อง เราจะฟังธรรมอย่างต่อเนื่อง แม้ที่สุดกิจกรรมอื่นใด เราก็ต้องตั้งหลักไว้ตั้งเป้าไว้ ไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ถือเสมอว่า งานดีก็เกียรติมีกุศลเกิด งานมากเกียรติมากกุศลดี เราใช้ชีวิตอย่างไม่มีสาระ เห็นจะดูไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เราใช้ชีวิตให้มีสาระมากขึ้น กับรอบวันที่เราต้องอยู่ร่วมกัน กับรอบสัปดาห์ที่เราต้องอยู่ร่วมกัน เดือนทั้งเดือนปีทั้งปีที่เราต้องอยู่ร่วมกัน